ກະກາບສະບາຍດີສູ່ຄູ່ສູ່คน มื้อนี้กะสิพามากินอีกแล้ว นี่ มื้อนี้กะสิพามากินตำหมากหุ่ง นี่ อันนี้กะตำเองเนาะ จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บกะบ่ฮู้ ปะ ไปเริ่มกินกันเลย ขออนุญาตใช้มือเด้อทุกคน อร่อย <laughs> เผ็ดทุกคน แซ่บทุกคน แต่เผ็ด อันนี้ก็บ่มีผักกับเนาะ จักสิกินเบิดหรือบ่เบิดกะบ่ฮู้ เหงื่อเริ่มออกหลายแล้วทุกคน บ่ไหวแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คันไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยทุกคน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย